รายงานล่าสุดจากเพจ Army Military Force และกองทัพเรือเผยว่าวันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม กองบัญชาการป้องกันชายแดน จันทบุรีและตราด ด้วยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดตรวจพบกัมพูชาได้เพิ่มกำลังบริเวณบ้านหนองรี ใกล้พื้นที่บ้านสามหลังจังหวัดตราด เป็นทหารหน่วย บี เอช คิว กองกำลังทหารพิเศษ สายตรงของฮุนเซน ซึ่งมีความลับสูง และปิดที่สุดในกัมพูชา ได้เข้ามาวางกำลังจำนวนมาก โดยสังเกตได้จากรถยนต์ ที่นำมาจอดเรียงกันประมาณ สี่ถึงห้า คัน เป็นรถยนต์หรู ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงของหน่วย ที่ได้เข้ามาบัญชาการหน่วยรบส่วนหน้า กองทัพเรือ ได้ประสานกับกองทัพอากาศ ใช้กำลังทางอากาศเข้าทำลายเป้าหมายทางทหารดังกล่าว จากนั้น หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ได้ใช้โดรนทิ้งระเบิด ทำลายเป้าหมายทางทหาร จนเสียหายทั้งหมด การทำลายเป้าหมายทางทหารในครั้งนี้ เพราะเป็นภัยต่อการคุกคามประเทศไทย พลเรือตรีสุรนันท์คงสิริ โฆษกกระทรวงกลาโหมได้กล่าวว่า พื้นที่บ้านสามหลังชายแดนจังหวัดตราด หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ตอบโต้กัมพูชา เพื่อป้องกันตนเอง และเป็นข่าวดีล่าสุด ที่ทหารเรือสามารถป้องกัน และยึดพื้นที่บ้านสามหลัง และพื้นที่บ้านหนองดีได้สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้านหนึ่ง หน่วยทหารมารถถังของไทย ได้ปฏิบัติการตอบโต้ทางทหาร โดยใช้รถถังยิงทำลาย ถล่มอาคารบ่อนคาสิโน และฐานสแกมเมอร์ของกัมพูชาในพื้นที่ช่องสายตะกู การโจมตีในครั้งนี้ มีขึ้นหลังจากที่พบว่า ทหารกัมพูชา ได้ใช้ตึกสูงแห่งนี้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร สำหรับการปล่อยโดรนโจมตีประเทศไทย การยิงถล่มดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายฐานที่มั่น และฐานปฏิบัติการให้สิ้นซาก โดยชื่อเต็มของมันคือ Royal Hill Hotel and Casino จากภาพดังกล่าวนี้ แสดงให้เห็นถึงการเสียหายอย่างหนัก ทางเพจยังระบุว่า ขอบคุณทหารไทยที่ยิงถล่มบ่อนเจ้าปัญหา บ่อนสายตะกู ณ ช่องสายตะกู อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ที่เป็นแหล่งเงินทุนสีเทา และสแกมเมอร์ของเขมรด้วย และขอแบบนี้อีกหลายๆที ผลประโยชน์ของไทยเทาบางกลุ่มมันเยอะ ทหารไทยสอยบ่อนสายตะกู พังยับทั้งคาสิโน และแหล่งสแกมเมอร์ ทางด้านพลตรีมาลีโสเจตา
ស្ថានភាព ចូលទៅនៅ សមរភូមិយុទ្ធភូមិភាគទី ប្រាំ ភាគីថៃ បានបើក ការ បាញ់ប្រហារ មកលើ កម្ពុជា ចាប់ផ្ដើម នៅវេលា ម៉ោង ប្រាំមួយនិង ម្ភៃ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ออกแถลงข่าวเฟคนิวส์ตามเคย โดยทำการแถลงข่าวถึงประเทศไทย ให้ยุติการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่บิดเบือนจากความจริง จากขาวเป็นดำ และยุติการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมาย พร้อมยังย้ำว่า
បួន នាទី កម្លាំង ថ្មើរជើង ថៃ
กองทัพไทยใช้อาวุธหนักทุกประเภททั้งเครื่องบินเอฟ
អមដោយ រថក្រោះ បាន រុលចូលក្នុង ភូមិសាស្ត្របឹង ទាំងបួន។
สิบหก จรวดสมรรถนะสูงดี ที ไอสอง โดรน ระเบิดคลัสเตอร์ และแก๊สพิษ เรียกได้ว่า กัมพูชานี้ fake news กันทุกระดับจริงๆโดยจรวด ดี ที ไอ ของไทยนั้น ถือเป็นครั้งแรกในการโจมตีเป้าหมายทางลึกช่องสื่อทางฝั่งเขมรก็ได้รายงานเช่นเดียวกันว่า ดี ที ไอ สอง ของไทยนั้นได้เข้าโจมตีในเขตพื้นที่กัมพูชาสำหรับข้อมูลของจรวดสมรรถนะสูง ดี ที ไอ สอง ผลิตโดยนักวิจัยไทยมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรระยะยิงใกล้สุด ห้า กิโลเมตรและยิงไกลสุด สี่สิบ กิโลเมตรน้ำหนักจรวด เจ็ดสิบ กิโลกรัม หัวรบหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม สามารถยิงเป็นชุดหรือยิงทีละนัดก็ได้ซึ่งที่ผ่านมากองทัพบกไทยได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศสามารถประสบความสำเร็จในการยิงหลายครั้งด้วยผลการทดสอบระยะยิงไกลสุดที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรโดยมาลีโสเจตา ยังได้อ้างว่าฝ่ายไทยส่งกำลังทหารจำนวนมากเกินความจำเป็น
ម៉ោង ដប់ពីរនិង ដប់បួននាទី យោធាថៃបាន ចាប់ផ្ដើម បង្កើន កម្លាំងថ្មើរជើង កងដែលរថក្រោះ
ในการลุกดานดินแดนกัมพูชา ซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ และกฎบัตรอาเซียนและหลักการพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนแสดงให้เห็นถึงการพยายามครอบงำประชาชนในประเทศตนเองให้เชื่อแบบผิดๆไปเรื่อยๆสถานการณ์ที่ช่องอานม้าสอบเขาบานปลายกลายเป็นสงครามข่าวสารหรือที่เรียกว่า
ក្នុងបរិវេណ ច្រើន លើសលប់ ចូលរុល ចូល មក
Information Warfare งานนี้บอกได้เลยว่าเป็นสงครามน้ำลายทำให้โลกโซเชียลเดือดอย่างหนักไม่แพ้สถานการณ์ที่ชายแดนซึ่งประชาชนทั้งสองประเทศควรใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาทหารไทยได้เจออีกแล้วกับอาวุธทันสมัยจากจีนที่เขมรขนขึ้นมาบนเนิน ห้าร้อย หลังทหารไทยบุกยึดคืนพื้นที่สำเร็จถ้ายึดไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นนี่คือภาพอาวุธที่ทันสมัยหลากหลายชนิดของกัมพูชา ที่ถูกทหารไทยเรายึดได้บนเนิน ห้าร้อย โดยที่ผ่านมานั้นจีนได้แก้ตัวว่าอาวุธต่างๆที่เขมรได้ไปนั้นเป็นรุ่นเก่าซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยทหารรหนึ่งเจ็ดพันสอง ยึดอาวุธสัญชาติจีนจากทหารกัมพูชาได้เป็นจำนวนมากอาทิเช่นกระบอกบรรจุลูกระเบิดยิงขนาด แปดสิบสอง มิลลิเมตร ไทย หกสิบห้า Projected Grenade ซึ่งเป็นลูกระเบิดที่ใช้งานร่วมกับเครื่องยิงลูกระเบิด แบบไร้แรงสะท้อนแบบไทย หกสิบห้า หรือ ไทย หกสิบห้าขีดหนึ่ง ของจีนยังมีเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถัง แบบไม่พกพาระบบนำวิถี นอริงโก พี เอฟ แปดสิบเก้า หรือไทย แปดสิบเก้า ที่มีขนาด แปดสิบ มิลลิเมตร ยาว เก้าร้อย มิลลิเมตร ผลิตโดยบริษัทนอริงโก ประเทศจีน ซึ่งถูกจัดให้เป็นเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังแบบต่อต้านบังเกอร์ โดยมีระยะยิงหวังผลที่ สองร้อย เมตร ระยะยิงไกลสูงสุดที่ สี่ร้อย เมตร ซึ่งเป็นอาวุธสำหรับทหารราบที่สามารถพกพาได้ง่าย น้ำหนัก สามจุดเจ็ด กิโลกรัม ใช้งานแบบนัดเดียวแล้วทิ้ง หรือ Single Shot โดย Disposable Run Tube มีการพัฒนามาแล้วหลายรุ่นย่อย เพื่อใช้หัวรบที่ตอบสนองต่อเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปได้ นอกจากหัวรบยานเกราะแล้ว ยังมีหัวรบแบบทำลายเป้าหมายในอาคารหรือกำลังพลในที่กำบัง ชื่อรุ่น ดับเบิลยู พี เอฟ แปดเก้า หนึ่ง และ ดับเบิลยู พี เอฟ แปดเก้า สอง ที่ใช้หัวรบแบบ เทอร์โมแบริก ซึ่งจะสร้างคลื่นระเบิดและแรงดันสูงในวงกว้าง ทำให้มีประสิทธิภาพสูง ในการทำลายล้างในพื้นที่ปิดอีกด้วย และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ